เดี๋ยวคือว่าถ่ายมาหมด มึงเจ้าพาที่หนัง
พวกคอยปลูกกระเจียวไว้ถ้ากิน
โอ้ยโครงการ
ป้องกัน
โครงการใต้ดิน
นะคะ
โอ้ดินงามปะ เอามามึงสองผัวเมียเว้นระยะห่าง
เออเป็นระยะห่าง
ปลูกต้นกระเจียวข่อยบ่เสียดอกปลูกไว้กินน่ะ คันเกิดอีหลีเลยเจ้าผู้ใดไม่เอานี่เจ้าก็ด่าเลยล่ะนี่ แม่นปะ
กินได้กินได้
อืมข่อยเสียไปกินมื้อนี้ละ
ของหวง
ปลูกให้มันงามมากนี่ จักต้น
หกต้นให้มันแพร่ มันสิแพร่บ่
มันแท้ จักเลี้ยว ไม่เคยเห็นจักเทีย
แต่มันสิแพร่บ่ ปีนี้เฮาบ่ได้ไปชัยภูมิ
แจกคนติมันจังสิแพ้
ปกติเฮาก็ไปชัยภูมิ เฮาก็เลยมาปลูกไว้ท่าเบิ่ง
ตายละกู ขณะนี้เกิดไม่ได้ไปเที่ยวเที่ยวหรอกใช่ผู้
ลูกสาวว่าแม่ทำไมแม่ไปดูไม่ไปดูที่ชัยภูมิปีนี้แม่ไม่ได้ไปแม่อยากไปแม่ก็เลยซื้อดอกกระเจียวมาปลูก
เออ มาปลูกเลย
ยายต่อยว่าอยากเห็นดอกยายต่อยก็สร้างซื้อมาคือกันแต่ว่าปลูกบ่เกิดมื้อนี้ลองมาทดลองเบิ่งมันสิเกิดบ่
เออ ให้เรามาพี่ปลูกใส่เฟี้ยงตัวนี่หมอผู้เราจบเกษตรอย่างดี
อืม
เกษตรได้ก็เกษตร
เกษตรศาสตร์
เกษตรโคราชเกษตรสัตว์แต่ว่าปลูกพืชบ่ได้ตัดแตกจักกัน <laughs> โอ้เกษตรไหนเกษตร
เกษตรพืชคัก
เกษตร เกษตรพืชหรือเกษตรอะไร เกษตรพืชเอาเกษตรพืชถ้าพ่อไปเลี้ยงสัตว์บ่ได้สแตก <laughs> เอาแล้วปลูกไว้ครับอันนี้เกษตรโคราช
เออ
เกษตรรุ่นเท่าไหร่นะยี่ห้าหรืออะไร
ห้าสอง
โอ้ห้าสองขันยี่ห้าก็เท่าแล้วเกษียณแล้วเนาะ
อืมเกษียณแล้ว โอ้
หมอโพ
เฮ้ย นี่
มีแต่ว่าแถวนี้น่ะ เห็ดเกิดเด้มันสิบ่เทิงเห็ดเทิงดอกกระเจียวบ่บัดนี้
อืมเนาะ
หน้าบ้านนี่ละแต่ว่าคนรักเขาก็บ่รักหน้าบ้านนี่ <laughs>
ต้นราชพฤกษ์คุณอ่ะ
ใส่
มาหกต้นพุ่นพุ่น ตัวนี้ต้นพญาเสือโคร่งยังเออนั่นแหละ
นั่นน่ะ ปลูกแล้วบ่นั่น
ปลูกแล้ว
โอ้เลี้ยงเป็นแถวเลยกาไปโอ้อันนี้ถือคือสิถือลมพัดตัวนี้ <laughs>
เดี๋ยวให้เราเอาลงอยู่
เออ
ดึงลงเลยเนาะนะพ่อเนาะ
เออเอาให้เฟียง เออแปดแปดทั้งทีโอ้ข่อยถ้าได้ ตกกาอยู่ โอ้ต้นนี้ยังเจ้านี่ ต้นบอนบ่
ต้นกระดาษพะนะ
ห่วย มันสิบ่ใหญ่บ่
ใหญ่ขึ้นขึ้นสูงอีเด้
สิบ่ขึ้นชั้นต้นมะขามพุ่นบ่
แม่นเดี๋ยวสิให้พ่อตัดไอ้กิ่งนี่ออก
โอ้งามขนาดนี้ดิมันสิบ่แพ้บ่ครับ
แพ้เลยดีเขาซื้อต้นยางแพงเลย
บ่ ขอยานมันแพ้แล้วงูเหลี่ยมมาอยู่นะ
อ๋อ <laughs> บ่แม่นบ้านเจ้ามันบ่ข่อยบ่อยู่ดอกงูเหลือม
นี่ <laughs> ก็อยู่ติดกันติดกันหน้าบ้านผมนั่นแหละครับ อันนั้นก็ต้นดอกหว้า อันนี้เฟี้ยง โอ้อัดเอาสิบ่คืออยู่บ่เจ้าคือว่าซื้อมาได้หลายปลูกเป็นป่าเลยนี่
ปลูกเป็นป่ากระเจียวเนาะ
เออจะไปวันไหนซื้อมาวันนั้นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาบานใหญ่มาปลูกอีก
ผู้บนอืมแต่มาปีเลย
ผู้ต่อยสั่งมาทางเน็ต
ฮะต้นเท่าไหร่นี่
สามสิบห้า
ต้นละสามสิบห้าโอ้ยถ้าซื้อดอกก็ดอกสามสิบห้าแล้ว
เนาะ
นี่ไงต้น
มันมันมันสิขยายอยู่ได้เนาะ
ขยาย
เพราะว่ามันเป็นหัวไปเรื่อยๆแม่นบ่
เกษตรปลูกคักๆบ่ขยายมันหูไป
บ่แน่ได้อาจสิเป็นหมัน
เกษตร
เคยเห็นว่าต้นไม้เป็นหมัน
เสียแล้วเราเรียนมา
ฮะฮะตัดต่อพันธุกรรมแล้วเป็นหมันบ่มีสามารถที่สิแตกดอกพูนต้นนั้นขาหลวงข่อยให้งาม
เออ เออคุณค่าหลวงเพิ่นเนาะบ้านนี่ต้นไม้งามว่ะโอ้มารีวิวถึงหน้าใหม่เพิ่นสุดยอดเลยเลย
จากปีที่แล้ว
จากปีที่แล้วเฮ็ดเถียงนาใหญ่
ปีที่แล้วพอปีที่แล้วข่อยได้ต้นขาหลวงมาสามสิบต้น
เออ โอ้ต้นข้าหลวง
นี่ข้าหลวงสวย
โอ้นี่เด้คือว่าปลูกหมด
นี่เหลืออีกสามต้น
เอาไปปลูกปลูก
ไปปลูกทั้งคุณ
ปลูกเอาปลูกเลย
นี่นี่เฟิร์นอันนี้ก็งาม
เพิ่นงามหนาวพี่เซียนเอ่อรีวิวนะ
เส้นรีวิว
เออ
สวย
เพิ่น
ชอบมีความสุขนี่ข้าหลวงเขาบอกว่าต้องปลูกต้นข้าหลวงเบิ้งเบิ้งเบิ้งยอดมันซึบซึบซึบ
มีความสุข ข้าหลวง โอ้คือขึ้นจังซี่วะ
สวยมากอืม
โอ
กระเช้าสีดา
้ โอ้ของเจ้านี่แน่นอนดีว่ะ
เออ
ปลูกเองบ่นี่
งามงามงามปลูกเองปลูกเอง
โอ้หลายอันที่นี่เอ้ามึงน่ะมีความสุขดีล่ะ
สามสิบคูณขยายไปหมดพุ่นแล้ว
ทั้งคุณกับแม่น
เนื้อที่สิบไร่
สิบไร่เจ้าสิเฮ็ดไปหมดเนี่ย
ข่อยมัก
เอาหมดมือนี่ย่างพ่องานบ่
งานได้แค่นี้
เอ้าจึง
เขาเบิ่งของนอนได้เป็นอย่าง
พุ่นน่ะบ้านเพิ่นซื้อจอบซื้อเสียมวันนี้ซื้อเป
วันนี้คือปีย่างเดียว
เฮ็ดเถียงนาหน่อยนอน
เขาฤาษีข่อยก็งามเห็นบ่เนี่ยโอ้สะอ่อน
เข้าฤาษี
เขาฤาษีเขาฤาษีเป็นม่านบางอาย
อันนี้ผา
เวลานอน้
โอ เขาทาดีว่ะอันนี้กล้วยไม้บ่คือหยังนี่
กล้วยไม้
ป๊าด
อ่าแคทเลียแคทเลีย
โอ้จับแล้วตัวนี้ อันนี้ว่าแคทเลีย
แคทเลียอันนี้เอื้องมะลินี่เอื้องมะลินี่ดอกมันสีสีขาวหอม
เออ
สิเปิดเทอมเมื่อวันที่หนึ่งมื้อนี้ฟ้าวเฮ็ดก่อนเปิดหมายถึงว่าเปิดไปสอนออนไลน์นี่ต้นอันนี้เอฟมาทางนั้นนี่เอฟมานี่
สอน อยู่บ้าน เขาเอิ้นต้นหยังหางกระรอก
งาม กระแตไต่ไม้
กระแตกระแตไต่ไม้เขาว่าใส่กระถาง
เอออันนี้ปีกนกอันนี้ข้าหลวงนี่นี่อันนี้สบายนางเบิ้งเบิ้งถ้าเฮาแหงเอาสูงมันยังสิยังไหวลงมาเลยนี่
เออ เออเงี้ยนข่อยก็หลายอยู่เดะ
นั่นเจ้า
แต่ว่าบ่งามพี่
หลาย
โอ้ สวยสวยอิหยังนั่นข้างหลังเนี่ยวะ
อันนี้เดฟ
เดด
เดฟ
เดฟ
เออเออเออมานี่นี่มามาต้นอันนี้นี่มาต้นอันนี้
อันนี้ พุด
เอออันนี้เถียงนาน้อยไว้ถ้านอนยามเว็นนี่นี่นี่ ต้นนี้ย่างไกลก็หอม
โอ้เขาเอิ้นต้น
ต้นอม
ต้นอม
งามงาม
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
เนียมหอม
ต้นเนียม
อืมอันนี้ แก้วสารพัดนึกนะ
อ้าว
แก้วสารพัดนึกแก้วนามา
สวยตัวนี้
อืมอันนี้ราชินีหินอ่อนภูด่าง
จะมีหินอ่อนโอ้จะจำชื่อได้หมดเลย
อืม
จริง
นี่นี่อันนี้แพงใบหนึ่งใบหนึ่งแพง น้องแพรมั่งมักเนี่ยเนี่ยไปปักแจกัน
อิหยังนี่ อันนี้อิหยังนี่
ไปถามน้องแพรเบิ่งเด้อเนี่ยยางแพง
เออ โอ้อันนั้นอิหยังก็เอื้องไม้นา
เอื้องไม้นาก็งาม งามอีหลีดอกงามงาม
งามงามโอ้เจ้าสุดยอดเลยวะ โอ้บักม่วง โอเคนอนครับ โอ้หุ่นยังยังเหลืออยู่ ปรับแล้วปรับแล้ว โอ้ของเพิ่นสุดยอดเลยวะ
พี่ท่านนี่แพงหลายนี่
เอาเบิ่งทางพี่
มันบ่มีบอกไว้กระจายมาทางนี้แล้วมันมักอยู่โฮม นี่ต้อง อันนี้บ้านสีทิศ
เอา
อันนี้เทพประทานพร
โอ
กำลังขยาย
้ ที่ต้นต้นนี้ยังนี่ต้นอุดม
อุดมสมบูรณ์อันนี้เป็นต้นคุณย่าลำดวน
ต้นลำดวน
มีเอื้องไม้หน้าอย่างงาม
เรื่องไม้นา
โอ้นี่ข่อยใช้เบิ้งอันนี้
อิหยัง
เจ้าสิได้กินนั่นนี่ผักกูดนี่นี่นี่ผักกูด
กูดนี่ผักกูด
นี่ โอ
โอ้ยขอยป้ลูกไว้คือกันเฮียนข่อยแต่ว่าบ่เกิด
พอย่อมเอามาให้เด้เด้เอามาจากบ้านเจ้านี่แหละ
อืม
พอย่อมเอามาให้กับพ่อพ่อ
ข้าวโพดบ่
พ่อพดนี่ โอ้ เรื่องไม้หน้ากำลังสิออกยาย
เอา
ลุง
โอ้สุดยอดเลย
มันสิออก
เรื่องไม้นา
เป็นดอกแล้วนี่ที่บ่ถ้าเขาใส่กระถางมันมันมันสิบ่กระจายอันนี้กระชายนี่ที่เขาหากันอยู่นี่กระชาย
เออ นี่บ่กระชายกันโควิดนี่
นี่แหละกระชายป้องกันโควิด
เออ เออจะปลูกยังไงเกิดวะเอาดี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 
แต่สมุนไพร โอ้อันนี้อีกย่านดาโอ
เอามาจากใต้ได้ดินี่
มาจากใต้เลย
ย่านดาวโอ
เป็นเป็นต้นไม้
บอนโพเงินโพทองบ่
ทองเลยที่เป็นใบเป็นสีทองที่เขาขายแพงไหม
ใบสีทอง เอามันขึ้นไปพุ่นหมดเลยตัวนี้นะบน
เออขึ้นไปเบิดเลย
เอามันคุ้มหมดเลยนี่
คุ้ม
เขาเขาขายใบละสิบบาทพุ่นนี่
นี่
เออขันเจ้าขายได้หมดนี่เจ้าสิบ่ได้ไปเป็น
บ่ขายให้ฟรีเลยพี่น้อง
ส่งส่งลูกเรียนได้พุ่นตัวนี่
เออโอ้ยข่อยเรียนส่งลูกเรียนจบแล้วนี่
นี่ พุ่นน่ะมันขึ้นทั้งต้นจานน่ะ
แมนแมนย่านดาโอ
โอ้ซื้อซื้อยังก่อน
ข่อยไปอบรมสวนพฤกษศาสตร์มา
โอ้
ย่านดาโอ
สวนพฤกษศาสตร์ของพระเทพอ่ะ
โอเคอืมเขาเรียน
อืม
เนี่ยต้นมันใหญ่ขนาดใดเจ้าว่า
โอ้นี่บ่
เนี่ยต้นมันน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยขอละวันเชี่ยจีโกย
งามงามไหม
เออเจ้าเจ้าจักจีโกยบ่
รู้จัก
จีโกยมันก็เชี่ยงสิล่ะ
เสื้อจังสี่แหละ
เออ
อืม
ครูพรว่าเราอยากได้บักเบนข่อยสิหาบักเบนมาปลูกให้เรา
เป็น ตาควายเตะ
บัก
กินไว้ใหญ่ๆไหม
บักเบนหยังบ่รู้ล่ะ
เออ นี่บักม้อน
บ่แม่นตะกบดิ
ม้อนม้อนแมนตะขบ
ม่อนเอาบักเบนเขาเอิ้นตะกบบ่ โอ้คือ
ตะขบควายตะขบยักษ์
คือคือต้นองุ่นว่ะ
นี่นี่ถ้าเจ้าสิต้มไก่กับเอานี่เด้อใส่นี่ทุกคนได้เห็นนี่
เออ ปลูกซ่าลงไปหยัง
ค่ะนี่อันนี้ให้หอมนี่
อันนี้ต้นนี้อย่างนี้ มันปู
กันเก่า
กันเกา
โอ้หอม
หอม หอมจนบ่นอนบ่ได้ยามคืน
แม่นลูกสาวอ่ะมันนอนไม่ได้เลยนะแม่ว่าสัน
หอม
อันนี้ว่านไพรได้มือนี่
เออกันปอบบอกขึ้นกันยัง
เจ้าเป็นบ่
บ้านไผ่
อู้นี่นี่ไปปลูกนี่นี่
ลำดวน
ว่าน้ำไหลลำดวน อืมหอม อืมว่านหอม
บักม่วง เอา
พูนบักม่วง
เอฟซีผู้ใดอยากกินก็มาเอาโลดเด้อ
ยังบ่อยากย่ำขึ้นมาข่อยเย็นเย็น
มีคนกินดอก อืม
ข่อยเปิดหน้าต่าง เย็นนี่หลี
โอ้แนวสียุ่งเพิ่น
ฉีดยุงเลยครับ มีฮอสาธารณสุขครับ
อืม มันสิสีดยุงแล้ว
ฉีดยุงฉีดยุง
เอา มีหอดทุเรียนบัดดิ
เออ
<laughs> จะปลูกใส่ต้นทุเรียน
โอ้ยบอกหลังบ้านไปเบิ่งในทุเรียนหลายค่ะ
โอ้ยข่อยซื้อต้นมาปลูกหมดบักสี่ห้าหมื่น บ่ได้กินน้ำหน่วย
อันทุเรียนที่ครูป้อนสั่งทุเรียนเกรดส่งออก
เออ
เจะเห็นยัง
เห็นละ
พูดเต็มๆเลยแบบว่าเป็นตาเหนียวหนึบมาก
เปียกหนาบ่
เปลือกมันก็หนาธรรมดาแต่ว่า เนื้อก็หนา
เอา
อันนี้ด้วย
ปิดคลิปไปค่อยนะปิดคลิปไปค่อยนะ
เออ
เอาพอกันคลิปนะ
พอกันชิดหนา
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ช่องนายวิทยาบุญพันธ์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ นายวิทยาบุญพันธ์เด้อค่ะเด้อ
เอา เออเอา
แฟนเพจที่อยู่ประเทศลาวก็ฝากถึงน้ำ <laughs> อันนี้ประเทศไทย
<laughs> ประเทศนะครับประเทศไทยเอาเอาแค่นี้นะครับวันนี้